เกมเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าซื้อมานานแล้วเหตุผลในการซื้อตอนนั้นก็จำไม่ได้แล้วนะครับ โอเค มั่วบ้านงานดีกว่าไปเลย <laughs> และเจ้าแมวได้บอกกับเจ้าหญิงว่า ไม่นะ ท่านเจ้าหญิง ได้โปรดอย่าเลย ข้าไม่ยอมให้ท่านจากข้าไปไหนนะ เหมียว เจ้าหญิงเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ได้ยิ้มออกมา และมองไปยังดวงตาที่อาบไปด้วยน้ำตาของเจ้าแมวน้อย ทุกๆคนต่างก็ต้องการปาฏิหาริย์จากข้า แต่กลับมีเพียงเจ้าที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างข้าเสมอ ขอบคุณนะ ที่เจ้ายอมเป็นเพื่อนกับข้าน่ะ ไปที่ห้องน้อง อุ๊ย น้องแมว ลูบได้ไหม <laughs> จะปล่อยผ่านไปได้ยังไง ถ้าไม่ลูบ ถ้าไม่จกพุงอะนะ แล้ว น้องเราทำอะไรกับน้องบอสไม่ได้นี่หว่า เอ๊ะ โอ้ย โอ้โห โอ้ย แมวเต็มไปหมดเลย มันอดใจไม่ไหว เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอา เดี๋ยว ไม่ได้จริงๆว่ะ นิ่งกันหมดเลย ในชีวิตจริงจับอย่างนี้ไม่ได้นะครับ แค่นี้ฉันก็ยุ่งเต็มกลืนแล้ว อยากจะ ถ้าได้นอนสักหน่อยแล้วก็คงดี นี่เห่าจริงนะ เป็นเด็กที่มีหัวศิลป์มากจริงๆ ได้คาถาวิเศษมาแล้ว อุ้ย คุณพ่อเหรอ ไอ้ลูกเวร เปิดประตูสิวะ ไอ้ลูกไม่รักดี แกกล้ามากนะที่ล็อกประตูน่ะ นี่แกโดดเรียนอีกแล้วใช่ไหม มาเปิดประตูได้ไอ้เด็กเวร นี่แกมัวแต่วาดรูปกับเขียนเรื่องไร้สาระพันนั้นอยู่อีกเหรอ รู้ไหมว่าฉันต้องไปขอยืมเงินคนอื่นมาเท่าไหร่เพื่อที่จะให้แกได้เรียนหนังสือน่ะ แกกล้าตอบแทนฉันแบบนี้เหรอ ไอ้ลูกสารเลว เอาโอ้มันไกลนะเนี่ย นี่ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันว่ายน้ำไม่เป็นเอาน้อง เดี๋ยวมาล่า เอา ช่วยด้วย ฉันว่ายน้ำไม่เป็น เอาไปทำไมก่อนน่ะน้องเอ้ย ฝนมันตกอ่ะ เวรเอ้ย ฉันก็ว่ายน้ำไม่เป็นเหมือนกัน ทนไว้นะ ฉันจะไปหาคนมาช่วย รีบมาช่วยเร็ว ฉันขอร้องล่ะ ฉันเริ่มจะเกาะไม่ไหวแล้ว ฉันกลัว เอาไงดีวะ คาถาวิเศษ นี่ จับเร็ว จับนี่เร็ว เอ้ย อย่าบอกนะว่า